อ่ะดูมินมินก่อนก็ได้ค่ะ นี่มินมินเลงแล้วนะคะ มินมินเอาสีอะไรดีลูก อ่ะไปเลย นี่ มานั่นนี่ฟอร์มดีมากเลยค่ะ นี่ อ๋อ ไปเอาตุ๊กตามาโชว์
วงนี้ไม่ไม่ไม่ใช่วงในสุดนะ วงนี้คือสิบ
ค่ะ สิบ
อืม วงนอกคือเก้า
เก้า
ถ้าถามว่าเรามีวงนี้ไปทำไมอีกอ่ะอันนี้วงนี้คือ x x คือแพงกว่าสิบ อ่า เวลาคะแนนเท่ากันนะคนที่ได้ x เยอะกว่าจะชนะ
อ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อแต่คืออยู่ในวงสิบแต่เป็นมากกว่าสิบอ่า
ใช่แต่คะแนนจริงก็คือสิบ แต่ว่ามันมีเครดิต
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือแปดเจ็ดหกห้า
อ่า
มีแค่นี้ อืมเพราะฉะนั้นคะแนนก็คะแนนก็จะเป็น
เก้าแปด
สิบ
เก้า สิบ
ห้า
สิบเก้า
และก็เจ็ด
สิบเก้าบวกเจ็ดยี่สิบหก
อ่านับอันนู้นนับอันนู้น
ยิงกระป๋องไม่ง่ายนะคะ เพราะกระป๋องดื้อค่ะ นี่มินมินชนกระป๋องด้วยมานานะคะ ย้ายมายิงกระป๋องเพราะว่าท้าทายคือเพิ่มความท้าทายให้ชีวิตค่ะ ก็เหมือนด่านทดสอบต่างๆ ค่ะ ที่มีแบบทดสอบต่างกันไปนะคะ นี่มินดารอบนี้ไม่เห็นว่ากล้องอยู่ไม่เขินยิงเข้าเลย ไปเก็บค่ะ เต้นเลยเพราะว่าเข้ากระป๋องไปหนึ่งอันใช่ไหมคะ เออนะคะ ใครได้สองเหลือง จะได้ของรางวัลค่ะ โอ้ กองเชียร์ โอ้โห มินมินเป็นไงบ้างคะ
อุ้ยมีได้เหลือง
มินเหลืองหนึ่งแล้วเหลืออีกหนึ่งเหลืองใช่ไหมคะ ถึงจะได้ตุ๊กตาใช่ไหมคะ คู่ขวัญใช่ไหมคะ มาหน้าค่ะ ท้ายนะคะ เอเลนาเข้า อ่า ทีมนี้ได้นะคะ ทีมนี้ค่ะ เด็กจะต้องยิงนะคะ ร่องรอยอารยธรรมในการฝึกซ้อมค่ะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สัญญาณเริ่มนะคะ ระหว่าง มาน่ากับเบบีค่ะ อ่า มาค่ะ
ยืดให้มันคงเลยเบบียืด เล่นก่อนเออ
มาหน้าหกแต้มไปแล้วนะคะตอนนี้
ไปฉี่ดิไปฉี่
สิบสาม เริ่มเลย
ต้องไม่ให้เกินสิบเจ็ด
ต้องภาวนาให้รุ่นนี้ไม่เกินสิบเจ็ดเราถึงจะชนะ กองเชียร์เราไม่มีใครยอมใครค่ะ อ๋อ โอ้โหไม่มีใครยอมใครนะคะ ดูท่าแต่ละคนด้วยนะคะไม่มีใครยอมใครนะคะ โอ้โห มาเรามานับคะแนนกันค่ะ หกหกสิบสองสิบสิบหก สิบเจ็ดยังสูงสุดอยู่ค่ะ อ่าของมินดาใช่ไหมคะสิบหกนะคะ อ่ามาหน้า สิบหก ยี่สิบเอ็ด
ทีมนี้ชนะหนึ่งแต้มเอง
ชนะไหมคะ นี่ ไม่เป็นไรนะคะแพ้ก็แค่ซ้อมต่อโอเคไหมคะ ใช่ค่ะเรารู้แพ้รู้ชนะใช่ไหมคะไปนะคะ
ขวาร้ายซ้ายดี
เออ
รุ่นใหญ่นะคะนี่แชมป์ของเรานะคะฟองฟ้า มินดา ลูกพี่นะคะเท่านี้นะคะกับทีมนี้ค่ะทีมรุ่นใหญ่กว่า พี่พาร์ท ครูขวัญและครูโจ้ค่ะ นู่นค่ะไกลๆที่กำลังเปลี่ยนอยู่ค่ะ ห้าเมตรกับสิบห้าเมตรนะคะสู้ไหมคะ สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ
เออไม่ยอม
โอ้ โชว์เวลานะคะ หนูจะสู้นะคะ นี่คุณโจ้เคยได้เหลืองเขาเป็นกำลังใจให้ทีมตรงข้ามแล้วนะคะ นี่นะคะกองเชียร์ของเรานะคะ พี่พัดก่อน โอ้โห โอ้ เรามินดาก่อนนะคะ
โอ้ย โอ้ยก็สีเหลือง ก็สีเหลือง
<laughs> คุณโจค่ะคุณโจ
อยู่เองดีมากเลย
อ่ะดูแต้มก่อนนะคะดูแต้ม
แล้วก็ M and M อะไร
สิบสามไปดูแต้มไกลๆกัน
สามสาม
หก ต้องสลับเป้านะคะ ค่ะ ทีมครูขอเสียงหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มินดาค่ะมินดา ทีมกองเชียร์กองเชียร์ของเรานะคะ เก้าหก สิบเก้า หนึ่ง เป็นสี่ศูนย์ เสมอเพื่อชนะอีกแล้วฟองฟ้า อามินดา ทำไมนะ เท่านั้นนะคะ
นิด
โน้ผม
ทีมคุณครูมา ทีมครู
<laughs> ดูรอยยิ้มของเด็กๆเรานะ
เดี๋ยวนั่งรอกันเลย นั่งรอแล้วนะเร็วเร็วเร็ว
อ่ะตบมือให้หน่อยค่ะ นี่ค่ะพอจบทุกแมตช์เราก็จะมาซ้อมกันต่อนะคะใครที่แพ้ก็จะมาแก้มือด้วยการซ้อมค่ะ โอเคค่ะวันนี้เดี๋ยวให้เด็กๆไปซ้อมกันต่อกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย